ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าคือเขาสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้องโอ้ยฮอนเอาคักเนี่ย มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นมื้อฮือก็เริ่มเข้าสู่ สงกรานต์นะครับโดยเต็มตัวแล้วครับผมมันฮ้อนแบบนี้แหละพี่น้องมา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  ฮ้อนฮ้อนเอาแบบนี้ก็บ่ต้องเอียงมากมายดอก อ๋อ ตำปลาหมึกมื้อนี้ <laughs> มึงครับผม โอ้ <laughs> เต็มจาน นะ เต็มจาน ตำปลาหมึกต้นไม้ ทอดผสม มามา โอ้เขากับเขาห่อนนะพี่น้องเลย อันนี้เป็นผสมนะครับเป็นท้องปลาจีน ยอดมือผม อันนี้น้ำไม่บงหวานนะ พี่น้องรู้จักน้ำไม่บงหวานปะ ปลามันคือมาห่อนเอาคักแท้พี่น้อง ก้างเต็มเลยนะ ก้างแข็งพวดปลาเนี่ย ลองมึงกับผม ตัดโซดเนี่ย ลวกแบบดีๆนะ นอกแฟนน้ำแข็ง บอกได้คำเดียวว่าต้องอย่างมากมายพี่น้อง เพราะพื้นส้มปลามันยังบ่เป็นเลยเนี่ย ต้องชิมอีกจากมือนึง จะพอดีเลย มันยังบ่ค่อยเปรี้ยว สำหรับพี่น้องบางคนนะ ขอต้มอึ่งอีกแล้ว <laughs> เอาตามตรงเลยป่ะ ผมอยากอยู่ตอนเนี่ยแต่ว่าผมหาอึ่งบ่ได้ไหม มันฝนบ่ตก ผมกินได้ตลอดนะบ่เคยรู้สึกว่าเบื่อ หรือบ่เคยรู้สึกว่าแบบเปิดแล้ว มันก็ได้กินแค่ช่วงนี้แหละพี่น้องนะ ช่วงเมษานะครับเมษาแล้วก็ไปต้นพฤษภาจากหน่อย แค่นั้น ที่เหลือบอกเลยว่าไม่ได้กิน แต่ว่าพื้นนะถ้าฝนตกซัดลงมาจากเทื่อนึงเนี่ย มีแฮง นะครับ คือส่งลม ทางเข้ามาแล้วบัดนี้ บ่แม่นฝนที่นำ ฝนที่นำมาแล้วบ่พี่น้อง สดๆเลยนะ โอ้ ปาดพี่น้อง โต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 แซ่บนะครับ แซ่บคักอีหลีมื้อนี้บ่ต้องอิหยังมากมายดอกมื้อนี้ โอ้ ขอท่าพี่น้องนะครับ ฝนก็สงสัยฝนจะตกนะครับ มันครึ้มมาแบบนะ โดยเนี่ย ตรงเนี้ยครึ้มเลยนะ พี่น้องนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บ่ต้องอิหยังมากมายเด้อพี่น้อง จั่งใดพี่จ่าก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องก็หลายนะที่ติดตามที่สนับสนุนกัน บ่มีหยังไปตอบแทนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ